สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะวันนี้ก็คุณครูจะสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะในเรื่องของการอ่านข้อความนะคะซึ่งเป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราและเป็นคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราเป็นชื่อขนมหวานขนมไทยค่ะ เป็นนวัตกรรมที่คุณครูพันธุ์ ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองแว่นนะคะเรียงร้อยเป็นข้อความเป็นเรื่องนะให้นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็ตอบคำถามจากข้อความนะคะเป็นการอ่านวิเคราะห์ข้อความเขียนตอบคำถามด้วยเป็นการพัฒนาในเรื่องของการอ่านควบคู่ไปกับการเขียนค่ะเชิญชมได้เลยค่ะนักเรียนขาพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ แทนทะเลนแทนทะเลนแทนทะเลนแทน ดีมากเลยค่ะ เกวลินบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดี คุณครู
โอ้เสียงดังอีกแล้วค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เอามาดูนะคะเราจะอ่านข้อความพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนดูนะคะ
กิจกรรมที่20
ดังๆเลยค่ะ
กิจกรรมที่20จุดกระสุนอ่านข้อความแล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง คำชี้แจงอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม
เยี่ยมมากเลยค่ะ อ้าวบรรทัดที่หนึ่ง
สุภาพรเป็นพนักงานบริษัทผลิตตุ๊กตาในวันอาทิตย์ บริษัทปิดเธอทำขนมช่วยแม่ ซึ่งเป็นขนมไทยหลายประเภท
พอค่ะโอ้โหเสียงดังมากเลยค่ะเมื่อตะกี้ครูสังเกตดูแล้วลูกครูอ่านทุกคนเลยค่ะ อย่างนี้ก็ต้องให้คะแนนเต็มสิคะ เดี๋ยวนะลูกนะได้คะแนนเต็มทุกคนเลยค่ะ อ่านต่อเลยค่ะได้แก่ อะไรคะ
สังขยา
เดี๋ยวค่ะสังขยา
ลูกตาลอยแก้ววุ้นกะทิ
เยี่ยม ได้เต็มบรรทัดต่อไปดูซิว่าจะเสียงดังไหม
มีขนุนตาโกสาคู ตาหลิมมันเชื่อมบัวลอยไข่หวาน
เต็ม นานาได้เต็ม ยกกำลังสองเลยค่ะเสียงดังกว่าเพื่อน ได้เต็มมากกว่าเพื่อนเลยค่ะต่อไปค่ะ
ฝอยทองทองหยิบและทองหยอดเมื่อแม่ทำขนมเสร็จแล้ว จึงนำขนมไปขายที่ตลาดเทศบาลซึ่งอยู่ติดกับร้านคอมพิวเตอร์ และตรงข้ามกับไปรษณีย์สุภาพรและแม่ขายขนมดีมาก ลูกค้าชื่นชอบเพราะขนมไทยของแม่อร่อยมาก
โอ้โหเต็ม10ได้10ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ สุดยอดเลยลูกค่ะแม่ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ โอเคเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ1 2 3
เป็นพนักงานบริษัทผลิตตุ๊กตาในวันอาทิตย์บริษัทปิดเธอทำขนมช่วยแม่ซึ่งเป็นขนมไทยสายกะทิได้แก่สังขยาฟักทองลอดช่องลูกตาลลอยแก้ววุ้นกะทิเม็ดขนุนอาโกสาคู
ซาริมซาริมซาริม
มันเชื่อมบัวลอยไข่หวานฝอยทองทองหยิบและทองหยอดเมื่อแม่ทำขนมเสร็จแล้ว จึงนำขนมไปขายที่ตลาดเทศบาลซึ่งอยู่ติดกับร้านคอมพิวเตอร์และตรงข้ามกับไปรษณีย์สุภาพรและแม่ขายขนมดีมากลูกค้าชื่นชอบเพราะขนมไทยของแม่อร่อยมาก
ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะทีนี้ครูจะถามนะคะว่าฉากหรือสถานที่ของเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนคะ ตลาดเก่งมากค่ะตัวละครมีใครบ้างคะตัวละคร ตัวละครมีใครบ้าง มีสุภาพรกับใครคะ แล้วเป็นยังไงคะสุภาพรทำอาชีพอะไรคะนักเรียน
พนักงานบริ
ทำงานบริษัท แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันอะไรคะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ใครทำอะไรที่ไหนทำกับใครตั้งแต่เมื่อไรใครทำอะไรกับใครวันอาทิตย์สุภาพรทำอะไรกับคุณแม่คะ ทำขนมไทยขนมไทยมีอะไรบ้างลูกที่อยู่ในเนื้อเรื่อง
ฝอยทอง
มีฝอยทองทองหยิบทองหยอดอะไรอีกอะไรคะ มีอะไรอีก มีสังขยาลูกตาลลอยแก้วมันเชื่อมบัวลอยไข่หวานอะไรอีก เม็ดขนุนวุ้นอะไร วุ้นกะทิตะโก้สาคูโอ้เยอะแยะเลยค่ะมีสังขยาด้วย น่าทานไหม เอ๊ะทำไมทำขนมเยอะแยะเลยคุณแม่กับ
เอาไปขาย
ไปขายที่ไหนลูก
ตลาดครับ
ตลาดสดเทศบาลอยู่ที่ไหนคะตลาดสด อยู่ไหนคะ
ตรงกลางกับร้านคอมพิวเตอร์
อยู่ติดกับร้านอะไรคะ อยู่ติดกับร้านคอมพิวเตอร์แล้วเป็นไงอีกขนมขายดีไหมคะ ทำไมเพราะเหตุใดขนมจึงขายดี เพราะอะไรคะ อร่อยมากนักเรียนดูอ่านโจทย์ข้อที่1เขาถามว่าอะไรคะ นักเรียนจะตอบว่าไงคะ บอใบไม้อ่านว่าบอรออีริสออะสะ บริษัทเขียนลงไปค่ะ มีบางคนก็เขียนตอนอ่าน ก็แสดงว่านักเรียนดีมากเลยค่ะต่อไปอ่านโจทย์ข้อ2ค่ะอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3อะไรนะอะไรนะ เดี๋ยวค่ะลองสะกดคำนี้ครูฟังก่อน จงบอก
ชื่อขนมไทยที่แม่ของ สุภาพรทำมาสามอย่าง
โอ้ยังไม่ดังค่ะดังๆหน่อยลูกแม่นั่งตรงๆค่ะสว่างวงค่ะ1 2 3
จงบอกชื่อขนมไทยที่แม่ของสุภาพรทำมาสามอย่าง
ไม่ต้องโยกตัวนะคะเวลาอ่านเสียบุคลิกภาพ ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ
จงบอกชื่อขนมไทยที่แม่ของสุภาพรทำมาสามอย่าง
นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนได้เลยเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เอาต่อไปข้อ3อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ
เพราะเหตุใดขนมไทยของแม่ของสุภาพรจึงขายดี
เพราะอะไรคะ เพราะว่าขนมเป็นไงคะ ถ้าขนมอร่อยเป็นยังไงขายดีไหมคะ
ขายดีมาก
โอ้โห สวยอย่าเขียนตัวหนังสือเอ็นนะลูกแม่นะ มาดูสิคะเอ็นไหม นอนหลับไหมตัวหนังสือนอนหลับไหมคะเนี่ย โอ้ตรงนี้เขียนสวยๆค่ะ
ครับเสร็จแล้วครับ
ตัวลบตรงดำๆออกด้วยนะคะ เนี่ยลบตรงดำๆออกด้วยค่ะนักเรียนขาสำรวจตรวจสอบดูผลงานตัวเองนะคะว่าถ้าดำเราก็ลบออก สตางค์อยู่กับที่ลูกเดี๋ยวคุณแม่เดินไปหานะลูกนะ โอเคค่ะ ครับเดี๋ยวคุณครูเดินไปหาลูกโอเคสตางค์ขานั่งที่นั่งนิ่งๆค่ะลูกขาโอ้สตางค์ก็นั่งนิ่งสตางค์ก็น่ารักสตางค์ขา ลบตรงนี้ออกเขียนใหม่ด้วยค่ะ แทนทะเลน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  นักเรียนนั่งนิ่งๆก่อนค่ะ เดี๋ยวคุณแม่นำผลงานไปนำเสนอก่อนนะคะ โอ้โหสวยมากเลยลูกแม่ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ คุณครูพันธ์ก็จะให้ดูผลงานของนักเรียนนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่1สอนโดยคุณครูพันธ์ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ เป็นนวัตกรรมที่คุณครูพันธ์ตุลากันสร้างและพัฒนาขึ้นมา สำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเห็นได้ว่านักเรียนสามารถที่จะอ่านข้อความแล้วก็เขียนตอบคำถามได้ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ครูพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะว่าให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนมีจิตวิญญาณในความเป็นครู มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราเกินร้อยถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะเราก็จะ สอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ 100% นะคะขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมมากเลยลูกแม่ สุดยอดเลยค่ะ นานาค่ะ แจกใบนี้ต่อนะคะ